ครับผมก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับไร่บอมเบย์คือเก่าครับ เพิ่งไปตัดพันธุ์มันให้ พ่อแม่พี่น้องแล้วนะครับ แพ็คใส่กล่อง เตรียมส่งนะครับ กำลังสิไปส่งให้พ่อแม่พี่น้องครับมาเบิ่ง ท่อนพันธุ์คร่าวๆนะครับ ส่งหลายกล่องพอสมควรนะครับมื้อนี้ครับ นี่เป็น เกษตรศาสตร์80นะครับ ส่งถึงเกษตรศาสตร์80กับ Kekdam นะครับมื้อนี้ครับ หลายกล่องพอสมควรนะครับ Kekdam นะครับ ลำไยสมบูรณ์นะครับ ต่างกันเลยนะครับกับเกษตรศาสตร์80นะครับ ขนาด ของท่อนพันธุ์นะครับ Kekdam สิใหญ่กว่านะครับ ก็เดี๋ยวเลขพัสดุผมก็สิแจ้งทางเพจนะครับผม แจ้งให้พ่อแม่พี่น้องทราบทางเพจนะครับ ก็ รอรับ โทรศัพท์จากบริษัทขนส่งเลยนะครับผมน่าสิ 2-3 มื้อนะครับถึงนะครับ เก็บปลายทางก็บ่มีบวกเพิ่มนะครับตามที่ตกลงกันไว้นะครับ3กล่องนี้เพิ่นโอนเงินมาให้เรียบร้อยนะครับแต่ว่า6กล่องนั้นเก็บปลายทางนะครับผม จังไดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับกับทางไร่บอมเบย์นะครับ ฝากมากดติดตามด้วยนะครับผมทางเพจ ก็ดีครับทางช่อง YouTube ก็ดีนะครับผม เนี่ยครับเต็มกล้องที่ผมบอกนะครับ ผมบอกว่าเต็มนะครับ ขวดเหล้า40ดีกรีกับขวดเบียร์ขนาดซ้ำกันนะครับผม ขนาดซ้ำกันทุกกล้องนะครับ ความได้หน่อยได้หลายเต็มกล้องคือกันกันแล้วแต่ ความใหญ่ ของท่อนพันธุ์นะครับความใหญ่ความน้อย ก็เดี๋ยวสิขนของขึ้นรถแล้วครับ พ่อแม่พี่น้องก็รอรับโทรศัพท์จากบริษัทขนส่งนะครับประมาณ 2-3 มื้อนะครับผม รอรับได้เลยนะครับ ก็ฝากขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ เข้ามาอุดหนุนสินค้านะครับผม เข้ามาซื้อมาหา ลำมันนะครับ ซื้อขายลำมันกัน นี่ครับ Kekdam มันลำใหญ่ครับเห็นนะครับ จังใดก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ เดี๋ยว ไปส่งของเอียงแล้วก็สิแจ้งเลขพัสดุอีกเทื่อนึงนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้าไปกด ไลค์กดติดตามนะครับ กับทางเพจไร่บอมเบย์นะครับ กับอีกช่องทางหนึ่งก็ช่องทาง YouTube นะครับไร่บอมเบย์นะครับผม กับคลิปนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ